ในช่วงที่เป็นประจำเดือนไปแล้วมีอาการปวดศีรษะขึ้นมา จะมีวิธีการกินยาป้องกันยังไงได้บ้าง ซึ่งในคนกลุ่มนี้นะคะ จะต้องมีหนึ่งสามารถที่จะคาดการณ์ได้ว่าประจำเดือนมาเมื่อไหร่นะคะ มีอาการปวดศีรษะแบบไมเกรนน้อยกว่า สี่ ครั้งต่อเดือน และแทบจะไม่มีอาการปวดศีรษะแบบไมเกรนนอกรอบเดือนเลยนะคะ สามารถที่จะกินยาป้องกันได้ค่ะ ยากลุ่มที่หนึ่งนั่นก็คือยากลุ่ม NSAIDs สามารถที่จะกินก่อนมีประจำเดือน สองถึงสาม วัน แล้วก็ทานต่อเนื่องได้ สามถึงห้า วันค่ะ อีกยากลุ่มหนึ่งจะเป็นยากลุ่มทริปแทนนะคะ กลุ่มนี้สามารถทานแบบเดียวกันกับยากลุ่มแรกได้เลยค่ะ ส่วนอีกตัวหนึ่งนั่นก็คือแร่ธาตุแมกนีเซียม คนที่มีอาการปวดศีรษะไมเกรนบ่อยๆ จะมีระดับแมกนีเซียมในสมองค่อนข้างต่ำค่ะ การเสริมแมกนีเซียมก็จะช่วยทำให้อาการปวดศีรษะในช่วงมีรอบเดือนนั้นลดลงได้ ทานก่อนที่จะมีประจำเดือน สิบห้า วันต่อเนื่องไปจนกว่าประจำเดือนจะมาค่ะ เรื่องต่อไปอยากให้ทำคอนเทนต์เรื่องอะไรเสนอมาได้ใต้คลิปเลย และอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยค่ะ